สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาดูเคล็ดลับวิธีเลี้ยงบอนสีง่ายๆตามธรรมชาตินะคะ บอนสีโบราณเนี่ยเขาชอบแดด ชอบฝนชอบอยู่ตามธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเขาในร่มหรือเอาไว้ในตู้นะคะ ไกรทองประเสริฐเนี่ย เขาชอบมากถ้าอยู่กลางแจ้ง ได้น้ำฝนได้ได้แดด ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะสวยสะพรั่งแบบนี้ค่ะดูฉ่ำเลยใช่ไหมคะ ดูการกัดสีของเขาอะเวลาหยิบใบ ใบเขาก็มีความหนาแล้วก็กรอบๆซึ่งดีมากเลยนะคะ เขาเขาได้ฝน ได้โพแทสเซียมได้อะไรจาก น้ำฝน ซึ่งบอนสีโบราณเนี่ยเขาก็จะไม่เป็นเชื้อรา ลองสังเกตเอ่อฮกหลงหรืออะไรที่เลี้ยงกลางแจ้งสิคะ เขาก็จะสวยจะสีชมพูสะพรั่งเขาไม่ได้เป็นเชื้อราหรือไม่มีปัญหาอะไร ไกรทองประเสริฐก็เหมือนกันนะคะ เขาไม่ได้ อ่อนแอเขาเป็นบอนโบราณควรจะเลี้ยงกลางแจ้ง นี่กวนอูกับง้าวกวนอูก็ต้องเลี้ยงกลางแจ้งจะสวยแบบนี้ค่ะ ถึงจะแดงสะพรั่งนะคะ อย่าเอาหลบเข้าไปในร่มเมื่อไหร่เขาก็จะซีดๆไม่สวยไม่งามก้านยาวๆ ป้าสุก็ได้พูดหลายครั้งนะคะแต่วันนี้พอดีเขาได้ฝนเต็มที่ทำให้เขาสวยสะพรั่งแบบนี้ป้าสุเห็นแล้วก็อดถ่ายรูปออกมา ให้ชมไม่ได้เพราะว่า เขาได้ฝนเต็มที่ได้แดดเต็มที่วันนี้เขาเลยสวยกันมากๆเลยค่ะ พอเดินออกมาดูแดงสะพรั่งเลยค่ะ นี่เลยค่ะ กวนอูกับง้าวกวนอู ใบใหญ่และใบหนามากๆนะคะแก้น ก้านแข็งแรง จากการที่ป้าสุได้ตัดต้นเขาเนี่ยค่ะ ก็แตกกอเยอะแยะเลยแล้วก้านแข็งแรงมาก ใบหนาดีจังเลย ซึ่งบอนโบราณเนี่ยถ้าเราเอาไปเลี้ยงในร่มเนี่ยทั้งยืดทั้งยาวแล้วก็ไม่สวยสีก็ไม่กัดสวยด้วย นะคะ ลองดูนะคะ แล้วอย่างหนึ่งป้าสุเข้าไปดูในเพจ ขายบอนสี มีคนเขาซื้อบอนสีไกรทองประเสริฐไปเพราะเขาอยากได้ไกรทองประเสริฐ แต่ได้ใบกัดสีแบบนี้ค่ะ เขาก็จะไปถามว่านี่คุณศรีโคจคงหรือไกรทองประเสริฐ ป้าสุอยากจะบอกว่าถ้ากัดสีแบบนี้ถึงไม่กัดทั้งใบก็ไกรทองประเสริฐนะคะ เนี่ยค่ะเขาไม่จำเป็นว่าจะต้องกัดแบบ เอ่อทั้งใบหรือครึ่งใบทุกอัน เพราะว่าอันนี้ก็คือไกรทองประเสริฐนะคะเนี่ยค่ะไกรทองประเสริฐหมดเลย เห็นคนก็จะถามป้าสุก็ไม่ได้ซื้อในสวนป้าสุป้าสุก็เลยไม่ได้เข้าไปตอบ เพราะว่าเขาซื้อไปแล้วเขาก็ได้ยังเล็กอยู่ยังมองไม่ค่อยออกแต่เขาก็ไปด่วนตัดสินว่าถูกโกงถูกส่งเป็นคุณศรีโคจคง ซึ่งจริงๆแล้วคุณศรีโคจคงกับไกรทองประเสริฐเนี่ย เขาต่างกันนิดเดียวคือการกัดสี แต่ใน รุ่นที่แผงๆแล้วก็จะกัดสีใกล้เคียงกันมากนะคะ แล้วก็ ความแตกต่างเนี่ยดูแทบไม่เห็นเนี่ย ดูไกรทองประเสริฐสิคะใบเนี้ย เขาก็กัดเต็มใบใช่ไหมคะส่วนใบนี้เขากัด ครึ่งใบ กัดจนบาง แต่เขาก็ต้นเดียวกันนะคะเขาก็กอเดียวกันอยู่ด้วยกัน ถูกตัดกิ่งมาออกมาด้วยกัน นะคะ งั้นป้าสุจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปว่าเป็นอะไรขอให้เลี้ยงจนเขากัดสีจนเขาโตเต็มที่ก่อนนะคะ ค่อยสรุปว่าเขาจะเป็นอะไรดูใบข้างล่างสิคะ กัดสี ใกล้เคียงกับขุนศรีโคชคง แต่ถ้าเมื่อใบแก่เมื่อไหร่นี่เนี่ยค่ะก็จะเป็นไกรทองประเสริฐ ซึ่งมันดูรวมๆกันใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ไกรทองประเสริฐเขาจะกัดสีครึ่งใบ แต่บางใบเขาก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนหรอกค่ะ ใบนี้นะคะกัดสีเต็มใบเห็นไหมคะ คนก็จะบอกว่านี่คือขุนศรีโคชคง ซึ่งจริงๆไม่ใช่ค่ะนี่คือไกรทองประเสริฐ นะคะแต่ละใบไม่เหมือนกัน ดูใบนี้นะคะเนี่ยทุกคนก็บอกว่าอันนี้คือขุนศรีโคชคงเพราะกัดเต็มใบ ไม่ได้กัดแบ่งครึ่ง ไม่ใช่เลยค่ะเขา ไกรทองประเสริฐใบนี้ก็ไกรทองประเสริฐค่ะ อย่ารอแค่ว่ากัดครึ่งครึ่งฮับฮับแล้วจะใช่ไกรทองประเสริฐ ไม่จำเป็นเสมอไปนะคะ ดูต้นนี้นะคะเนี่ยใบมีทั้งแบ่ง ครึ่งมีทั้งกัดสีครึ่งใบมีทั้งเต็มใบ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ